วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปแก้ชงที่วัดจ้า
วัดอะไร
วัดเล่งเน่ยยี่
จะไปแก้ชงกันเพราะว่าผมปีกุล 100% นั่นเองนะ ของตักเป็นอะไร
ของตักปีมะโรง
แต่ปีกุลอ่ะชง 100% ทุกคนก็เลยต้องไปนะครับ มีร่มให้บริการด้วยนะฮะ กันร้อน นี
เขาบอกให้ถ่ายมุมนี้จะสวย
่
ถุงผ้าไว้ใส่รองเท้าเพื่อป้องกันรองเท้าหายทางวัดมีบริการร่มฟรีหยิบใช้ได้เลยนะครับ
สำหรับใคร กลัวรองเท้าหายนะทุกคน ไหนเพียรโอ้เขาให้ถุงผ้า
กรุณารับถุงผ้าไว้ใส่รองเท้าเพื่อป้องกันรองเท้าหาย
เข้ามาด้านในครับนี่จะเป็น สีข้างใน สีราศีที่ชงนะฮะมีมะเสงมีวอกเสริมนะฮะนี่อันนี้ก็เสริมเหมือนกัน มีชงอยู่คนเดียวจะได้แบบนี้มา ใบเขียน ที่เขียนตึ๊บตึ๊บตึ๊บจะมีบอกนะครับ มีบอกดูอายุกันตรงนี้นะนี่ปีกุลเท่ากับ31แล้ว นะครับจะมาอยู่ทางด้านนี้นะจะแบ่งออกไป แก้ชงนะครับจะอยู่มาอยู่ฝั่งทางนี้จะมีแบ่งเป็น2ฝั่งเลยนะครับทุกคน ที่จุดเทียน